สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์กราฟทองคำโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ทองคำมันวิ่งมาแรงๆนะครับ ผมก็อยากจะมาแบ่งปันวิธีการเข้าหรือวิธีการวิเคราะห์กราฟในแบบของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเค ถ้าเรามาดูกันใน Time Frame Week นะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับ นี่คือเส้นที่ผมตี trend line นะครับ ก็ถือว่าเป็น up trend โดยสมบูรณ์แบบนะครับ Time Frame Week ใน Time Frame Week ก็จะมีแนวรับนะครับที่บริเวณนี้นะ ผมให้เป็นแนวรับที่แข็งแรงเลยนะครับ Support ของ Weekly นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันใน Time Frame Day นะครับผม ใน Time Frame Day เนี่ย ตอนนี้ผมบอกไม่ได้เลยว่ามันเป็นเทรนอะไรนะครับ ถ้าดูจากกรอบตรงนี้เท่านั้นนะ กรอบตรงนี้เนี่ยผมให้เป็น sideway นะครับ แล้วก็มีบริเวณแนวรับตรงนี้นะครับผม ที่บริเวณ 1722.00 ถึง 1746.00 นะครับ แล้วก็มีแนวรับด้านบนอีกแนวหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ผมจะให้ไว้ที่ 1751.00 ถึง 1768.00 นะครับ ที่เป็นแนวรับของ Time Frame Day นะ แต่เราจะดูแค่แนวรับอย่างเดียวไม่พอนะครับ เนื่องจากกราฟมันเป็น sideway นะครับ เราจะต้องมาดูแนวต้านกันด้วยนะครับ ถัดมาครับ แนวต้านของ Time Frame Day นะครับ ผมจะให้ที่บริเวณนี้นะครับ 1827.5 1827.58 ถึง 1846.05 นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านของ Time Frame Day นะครับ แนวที่ 1 ที่มันทะลุขึ้นไปนะครับ แต่ว่ายังมีอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ความสำคัญในคลิปวันอาทิตย์หรือวันจันทร์เนี่ยแหละที่ผมปล่อยมานะครับ ผมพูดไว้ว่าตรงนี้เนี่ยที่มันลงเพราะว่ามันเป็นโซน Fibonacci 78 นะครับ แล้วบอกว่ามันอาจจะลงมาอีก ก็คือตอนนี้มันลงมาถึงตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่คือเหตุผลว่าทำไม ทองถึงลงนะครับ ถ้ามาดูกันในภาพนี้นะครับ ในภาพนี้ผมกาง Fibonacci ให้ดูนะครับว่ามันถึงโซน 78 แล้วมันไม่ผ่านจริงๆ แล้วมันจะลง แบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่โซน Fibonacci อย่างเดียวนะครับ เรามีโซนแนวต้านมาประกอบด้วยในการตัดสินใจนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้แนะนำให้ sell อะไรนะครับ เพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ย หลังจากที่มันลงมาแล้วก็ถือว่ายังอยู่ในบริเวณแนวรับที่ให้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใน Time Frame H4 นะครับ ใน Time Frame Day เนี่ยเราจะยังไม่ทำอะไรนะ ใน Time Frame H4 นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ราคากราฟตอนนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณแนวรับนะครับ เราต้องหาสัญญาณ buy นะครับผม ก็แนวรับที่ผมให้ไว้จะเป็นบริเวณนี้นะครับ ที่บริเวณ 1,771.58 ถึง 1,784.38 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นโซนแนวรับบวกกับฟิโบนัชชีโซน 78.6 นะครับผมเลยให้ความสำคัญกับตรงนี้นะ ใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็สิ่งที่เราจะทำก็คือนะครับ เข้า buy ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เหตุผลที่ buy นะครับ ถ้าย้อนไปดูภาพแรกที่ผมขึ้นมาให้ดูก็ Time Frame Week เป็นขาขึ้นนะครับ แล้วมีแนวรับที่แข็งแรงอยู่ที่บริเวณนั้นนะ แล้วเข้ามาดูใน Time Frame Day เนี่ย ก็จะมีแนวรับ 2 แนวที่ผมให้ไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะ buy ได้นะครับ ภาพนี้นะครับ เป็นภาพสุดท้ายที่ผมทำไว้นะ ก็ผมจะกาง Fibonacci ให้ดูเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยกางแบบนี้นะครับ แล้วมันลงมาชนโซน 78.6 นะครับ ที่บริเวณราคา 1,784.31 ทะลุลงมานิดหน่อยแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ภาพที่ผมเอามาทำเป็นสไลด์ในวันนี้นะครับ คือภาพปัจจุบันณวันนี้เลยนะครับ วันที่ผมปล่อยคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูทุกสัปดาห์นะครับ ว่าทองคำจะเป็นยังไงต่อไป ผมไม่สามารถทำนายอนาคตได้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ แต่ผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูเป็นอาทิตย์นะครับ เป็นรายอาทิตย์เลย อัปเดตไปพร้อมๆกันกับทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาว่ากันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Growth FX ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ